ฟ้าจะทำงานให้มากขึ้น จะได้มีเงินมารักษาตาพ่อ แล้ววันที่เราเจอแม่ พ่อจะต้องมองเห็นหน้าแม่ แม่หนูหายตัวไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน วันที่แม่หายตัวไปแม่ใส่สร้อยแบบนี้ พอจะมีข้อมูลบ้างไหมคะ เวลาที่หนูอยู่ใกล้คุณน้า หนูรู้สึกเหมือน
ถูกชะตา
ฉันไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับเมียของฉัน
ทำไมแกสนใจพรฟ้าวะ
ก็เขาไม่เหมือนผู้หญิงที่ฉันเคยเจอนี่หว่า
หลายครั้งที่ชีวิต เจอกับปัญหา
คุณเป็นอะไรไหมครับ
ทำให้ใจ
เป็นตาหักค่ะ โอปป้า
ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย
ฟ้าเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราต้องได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง
หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง
ดูทีวีช่องวันสามสิบเอ็ดดูออนไลน์แอป วันดี